ถ้าคุณกำลังมองหาของขังเสริมดวงสามารถเข้าไปดูประเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eagle of n o นมีเครื่องรางของขังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวงหรือแอดไลน์ไอดี9อดอ9อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับพบกับพุทธคุณดีของขังเด็ด เครื่องรางพบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับพบกับ Eagle of No กันอีกครั้งวันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับหนุมานมหาป,าป่าหลวงพ่อสาครวว่หนองกลับปีพุทธศักรษษาช2552นับว่าเป็นหนุมานรุ่นแรกของหลวงพ่อสาครวว่หนองกับจังหวัดระยองจากตำนานต้นตำรับหนุมานหลวงพ่อสุนวสารคุณ สืบพ่อสู่หนุมานหลวงปู่ทิมวัลหะไลและสืบสารมายังหนุมานมหาปราบหลวงพ่อสาครรายได้จากการบูชาหนุมานสร้างกำแพงวัดหนองกลับในงานกระถิ่นปีพุทธศักราช2552นี้หลวงพ่อสาครวัดหนองกลับอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองทายาทสืบสารแห่งพุทธท่ามของหลวงปู่ทิมได้บี่มิตให้จัดสร้างหนุมานขึ้นเพื่อแจกแก่ผู้ร่วมทำบุญกระถิ่นในปีพุทธศักราช2552นี้ โดยให้ทําตามรูปแบบเดิมของหลวงปู่ทิมคือหันมานนั่งยอในลักษณะเตรียมพร้อมลุกขึ้นต่อสู้อยู่เสมอแค่ต้องการให้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของวัดหนองกับและที่สําคัญทําได้งดงามที่สุดครบถ้วนทั้งศาสตร์และศีลซึ่งถือเป็นการจัดสร้างหันมาลอยองค์ครั้งแรกของหลวงพ่อสาครและหลวงพ่อสาครเองท่านเป็นผู้มีกำเนิดวันเดียวกับ พนุมาณคือวันอังคารเดือนสามปีขานว่ากันว่าบุคคลที่มีดวงกําเิดเช่นนี้เป็นผู้มีตบะเร็ชะได้ฉลกกับการสร้างบุกเศษพนุมานอย่างยิ่งใช้รูปแบบอนุมาณนั่งยองเมื่อพนุมานของหลวงปู่ทิ้งผู้เป็นอาจารย์แต่เพิ่มเติมรูปแบบพนุมานมีเอกลักษณ์เฉพาะของหลวงพ่อสาคอนโดยมือทั้งสองข้างวางที่หัวเข่าเท้าทั้งสองข้างวางบนหิน และหางพันรอบที่ฐานทรงกลมขนาด1 2 5เซนเมตรด้านหน้าเมือขกขระหนุมานนะคือหัวใจหนุมาด้านหลังเนื่อขระนสังสตังคือกำลังหนุมานวัดรวมขนาดสูงจากฐานถึงยอด2.7เซนติเมตรหนุมาณของวัดหนองกลับจะสร้างและปลูกเสรตามตำราของหลวงปู่ทิมกำหนดเส ห้าเสาห้าอคารเพื่อให้หนุมานมีฤทธิ์เดชะสูงสุดหลวงพ่อสาครจึงได้ปลุกเสกเดียวโดยนั่งทับสภวุตต่างอง่างเช่นมีดหอกปืนเป็นการถือเช็ดให้หนุมานข่มอาวุธซึ่งเป็นวิธีการปลูกสร้างแบบเดียวกันกับหลวงพ่อดิวัดบางวัวใช้ปลูกเสกลิงเพื่อให้หนุมานมีฤทธิ์เดชะอนุภาพสูงสุดก่อนการปลูกเสกนั้นท่านได้ทำพิธีชุบตัวหนุมานด้วยสอน,นาลาย เป็นเวลาเจวันเจ็ดคืนในพระอุโบสถวัดหนองกลับโดยหนุมานทั้งหมดหลวงพ่อสาครตาย้กำหนดให้ใช้น้ำพุขมนในน้ำว่านร้อยแปดมาแช่เช่นว่านหนุมานนั่งแท่งว่านเพชรหลีว่านหนุมานประสานกายว่านนิลทัพว่านห้าร้อยนางว่านเพชรคงว่านคันโบกว่านพระเจ้าหาพระองค์ว่านชัยมงคลว่านทรหดว่านขุนแผนว่านมหาเมฆว่านมหาหง ว่านเถาวันหลงเป็นต้นและใบไม่รู้นอนเจ็ดชนิดได้แก่ใบระงรับใบผักกระเฉษใบกระทูบยอดหญ้าใต้ใบใบชุ่มเห็ดใบสมิทและแค่ขาวเพื่อถือเค็ดของค้าไม่รู้จักนอนไม่รู้จักตายเหมือนฐานุมานหลังเสร็จสิ้นพิธีชุบตัวหนุมานแล้วได้ทำพิธีบุดผงที่ใต้ฐานข,ของฐานุมาที่เจาะรูไว ด้วยของพายกุมาหลวงปู่ทิมผงพุทธคุณดินเที่ยวหัุมานดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดผ้าดินเจ็ดป่าช้าดินเจ็ดปูเขาดินเจ็ดโบดดินเจ็ดเสมาดินเจ็ดปวกดินสีสมุทรดินเก้าป่าเก้าเขาดินเก้าหนองใหญ่สีพึ่งคุ้มพลน้ำมันเสือโคงเสือดาวเสือดำมีดดำแดงผงงาช้างก็สมรวมกับว่านร้อยแปดที่อยู่ใต้ฐานของหัุมานทุกตน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบโปรดกดไลค์ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆโปรดกดซับสไคร้อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่